มาติดตามการแข่งขัน OKANE THE FINALLY STAGE Futsal League for ยู สิบแปด ครับ แข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี Finally Stage นะครับ ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายก่อนที่น้องๆจะก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยครับ เกมการแข่งขันคู่ที่สามประจำวันนี้ครับ นาหลวงกีฬากรุงเทพพบกับภูตาหลวงวิทยาครับให้เสียงภาษาไทยโดยโจยเลวัฒน์บริพารัตน์นะครับ มากันที่ ห้า นักเตะตัวจริงของทางด้านนาหลวงกีฬากรุงเทพกันก่อนครับ ผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ทางด้านของกฤตินันท์ศรีรัตนพัฒน์ครับโจเลนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ มีหมายเลขสี่อนุวัฒน์คมขำหมายเลขหกศิวกรมณีโชติหมายเลขสิบสี่ครับธนากรศรีบุตรดาและหมายเลขสิบเก้าเอกลินชูดวงครับ ขณะที่ภูตาหลวงครับวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของประกาศิษย์รักถมนะครับ แล้วก็ สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยครับในชุดแรกมีหมายเลขสี่ศักดาผลชะลินหมายเลขเจ็ด ชวนากรโคธิสารนะครับวันนี้ใส่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น เสื้อสีดำนะครับส่วนหมายเลขเก้าครับกิติธรนาสำแดงและหมายเลขยี่สิบสี่ทีคายุบรรจงกะเสนาณอยุธยาครับ การแข่งขันที่โกดังสเตเดียมครับ วันนี้ทางนาหลวงกีฬากรุงเทพรวมไปถึงรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับรับ หน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสโมสรฟุตซอลการท่าเรือครับที่ ได้ให้โอกาสน้องๆมาเก็บประสบการณ์ใน สนามระดับ ฟุตซอลลีก ลีกอาชีพบ้านเรานะครับ เอาครับเคลียร์บอลเริ่มเล่นครับเอกลินชูดวงครับไหลมา บอลมาที่ศิวกร ศิวกรให้ก่อนที่ธนากร ทางฝั่งของนาหลวงก็ เอาตัวผู้เล่นที่ แบกอายุลงมาครับพวกนี้นี่รุ่น ยู สิบหก ทั้งหมดเลยครับ บอลของผู้ตาหลวงครับขึ้นมาข้างหน้าที่ทีคายุ ทีคายุเลี้ยงผ่านมาสองด่านด่านที่สามเจอร่วมสกัดไว้เอาแล้วบอลไม่ออกด้วย เอกลินไปแล้วไหลขวามาศิวกรเข้าในตรงนี้เป็นเอกลินเข้าขวายิงไปยังไม่ได้ครับ เตะมุมครับโดยทางด้านของอนุวัฒน์ อนุวัฒน์คมขำยกมาธนากรเข้าซ้ายไม่ดีครับแหมล้มตัวรับไว้ได้ครับประกาศสิทธิ์ประกาศสิทธิ์ออกมาข้างหน้าเกมเร็วทั้งคู่เลยครับตอนนี้โยกตัดเข้าในของธวัชชัยยังกลับมาเซตกันใหม่ได้ศักดากลับมาธวัชชัยไหลต่อข้างหน้าโดนบล็อกไว้ก่อนบอลกลับมาเซตกันใหม่ครับภูตาหลวงครับขึ้นมาดุดันแล้วลูกนี้ตามช่องมายังไม่ผ่านกฤตินันท์ครับ กฤตนันท์ศรีรัตนพัฒน์ครับรับไว้ได้ ศิวกรดึงช้าหน่อยครับ พักหายใจกันสักครู่ บอลมาตั้งกันที่เอกลิน เอกลินชูดวงครับ สายซ้ายหนักๆของเอกลินครับมาดูครับว่า วันนี้จะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่าบอลขึ้นมาข้างหน้า ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เจ้าปันปันครับอนุวัฒน์ ด้านซ้ายลูกนี้เอกลินกลับหลังมาก่อน ธนากรออกมาที่ศิวกร ธนากร ยัดไหนมาแล้วพยายามจะเขี่ยต่อตรงนี้ เสียบอลไปครับขึ้นมาครับศักดาศักดาพาหนีติดเครื่องแล้วแม่ครับพยายามใส่ก้อยเข้าในแต่ว่ายังไม่ผ่านธนากรศรีบุตรดาครับ สวัสดีกองเชียร์ทุกท่านด้วยนะครับทาง Facebook Live รวมไปถึง YouTube ด้วย ยกมาข้างใน เอาลงสวยครับ ตั้งกันครับที่ณัฐพลณัฐพลออกขวาขวาแล้วจะโยกผ่านมาตรงนี้ตั้งป้อมยิงยังไม่ผ่านกิตตินันท์ครับ แม่เซฟได้เสร็จ ทำหน้ารอใส่ธนากรศรีบุตรดาไปทีครับ เตะมุมมาครับภูตาหลวงไหลออกขวาแล้วเบิ้ลเร็วมาตรงนี้ได้ตวัดเข้าในยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้ครับกระตุกสุดๆครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับยังไงก็อยู่กันก่อนครับ เป็นบอลของผู้ตาหลวงครับ ที่คายุ กลับมาที่ศักดา ศักดามาถึงธวัชชัย ศักดาอีกทีครับ ธวัชชัย ศักดาวนมาตรงนี้ผ่านข้ามธนากรศรีบุตรดามาได้แต่จังหวะสุดท้ายนี่เมกาลินบังไว้ครับยังได้คิกอินครับศักดาไหลมาแล้วตรงนี้แม่ครับเอกลินถอยไม่ได้ระยะรับใบเหลืองไปเป็นของรางวัลก่อนเลยครับเอกลินชูดวง สายตะข่ายขาดของทางนาหลวงกีฬากรุงเทพ ฟรีคิกของภูตาหลวงครับศักดา ศักดากดเองแล้วก็หูข้ามขานออกไปครับ โอ้แม่ก็จังหวะได้ลองใส่ ของทางด้านภูตาหลวงนี่น่าสนใจหลายจังหวะแล้วครับแต่ว่า เจ้าเลนก็ยังไม่พลาดให้ โกเคียงเลนขึ้นมาครับให้ทางด้านของอนุวัฒน์คมขำ พาบอลแล้วก็ตัวเองเปลี่ยนออกไปด้วยครับเอานัทประวินลงมา นัทประวิน ออกมาที่ทิศลักษณ์ทิศลักษณ์ก้าวแก้วเข้าในบล็อกได้ทางฝั่งของภูตาหลวงดักขึ้นมาใหม่ศักดาที่หนึ่งศักดาย้อนกลับมาเซตกันครับกิติธรออกขวาแล้วกระดกมาข้างหน้าลูกนี้ออกไปเองครับเป็นคิกอินของนาหลวงกีฬากรุงเทพ แหมครับเอาผู้เล่น ชุดเต็มๆลงมาบ้างครับทางด้านของนาหลวงกีฬากรุงเทพ บอลมาที่ภัควัฒน์ออกขวา ขวาแล้วได้เลี้ยงของธีระเดชยังไม่ผ่าน ออกหลังไปเป็นโกเคียเลนส์ของภูตาหลวงครับ วันนี้ภูตาหลวง ลงสนามได้นัดนี้แล้วเนี่ยจะมี เกมที่เตะล่วงหน้าอีกหนึ่งนัดนะครับในคู่สุดท้ายของวันนี้ ขึ้นมาของภูตาหลวงตรงนี้ยังดักไม่ได้จังหวะ ชุลมุนศักดาเสียบอลไปแล้วแหมยังมายันไว้ก่อนแล้วศักดาได้เปิดเข้าในยังไม่ผ่านทางด้านของภควัฒน์แสนกล้าครับ กัปตันมิกต้องลงมาช่วยคุมเกมรับแล้วโอ้โหแล้วตรงนี้ภูตาหลวงได้หวด โอ้ยืนคนเดียวเหงาเหงาตรงนั้นเลยครับ นาหลวงไม่เห็นครับแม่แต่ว่ายิงแป๊กไปภควัฒน์ ออกมาที่ธีรเดช ธีรเดชเข้าใน แหมพยายามจะ กระดกแล้วเล่นต่อของณัฐกรยังไม่ได้ครับคิกอินเข้ามาใหม่ ขวามา ตัวนี้ธีระเดชแหวกมาแต่ว่ามีสัญญาณนกหวีดก่อนแล้วครับ เป็นจังหวะที่ทางภูตาหลวงได้ฟาวล์ครับ ก็ฟอร์มดีมาทุก ในสองนัดที่ผ่านมาครับ ฟอร์มดีครับทางด้านนาหลวงกีฬากรุงเทพ ในการแข่งขัน ยู สิบแปด เมื่อวันจันทร์แล้วก็เมื่อวานนี้นี่การแข่งขัน ยู สิบหก ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับนาหลวงกีฬากรุงเทพ เกมนี้นี่จะเก็บ จะสามารถเก็บชัยชนะสามนัดติดได้หรือเปล่าครับมาดูกัน ธีรเดชครับขึ้นมา ภควัตออกซ้ายกลับมาที่ธีรเดชธีรเดชตัดเข้าในยังไปไม่ได้แล้วยังไงครับณัฐกร มาที่ณัฐกรครับ จ่ายออกซ้าย ยังไปไม่ได้ตรงนี้โยกมาขวาดึงไว้จังหวะหนึ่งแล้วเข้าซ้ายกดไปติดบล็อกบล็อกแล้วทำเกมขึ้นมาของภูตาหลวงศักดาคืนมาแล้วตามช่องร่องนี้ยังมีคนนี้อยู่ครับกิตตินันท์ศรีรัตนภัทรครับ โอ้สไลด์บล็อกออกไปก่อนครับ โอ้ภูตาหลวง มาเล่นบอลโต้แล้วได้หวาดเสียวเลยครับตรงนี้ ขึ้นมาใหม่ครับภูตาหลวงที่ศักดา ศักดาถ่ายซ้าย สายมาที่ทีคายุทีคายุแหวกเข้าในไปยิงไปฉลับผู้เล่นของนาหลวงออกไปครับฉลับณัฐกรโลดวรนุชวรกุลนิติครับนิธิครับออกไปครับ คิกอินครับของภูตาหลวงลูกนี้ยัดมาข้างในยังติด เอาเป็นคิกอินใหม่ครับตรงนี้ไหลมาแล้วตวัดไปยังบล็อกไว้ได้ บอลตกมาเป็นบอลของนาหลวงกีฬากรุงเทพความเร็วของธีรเดชแต่ว่าตรงนี้แต่ออกไปก่อนครับธีรเดชบุญพัฒน์ บอลที่ ศักดาธวัชชัยครับออกขวา ทีคายุกลับมาที่ธวัชชัย เซตบอลขึ้นมาเข้ามาในแดนนาหลวงกีฬากรุงเทพได้แต่ว่าตรงนี้ยังดักไว้ได้สวย นาหลวงพยายามเล่นเกมโต้ครับตรงนี้ลากมาสุดท้ายนี่โดนดักไว้ก่อน เป็นลูกคิกอินของนาหลวงกีฬากรุงเทพครับ ณัฐกร ย้อนมา ขยับผู้เล่นกันอีกครั้งครับเอาอรรถกิจยังยืนยงลงมาครับ ถ่ายซ้าย บอลมาที่อาร์ตี้อิทธิเชษ เบนจามินก็ลงมาอีกหนึ่งคนครับ อรรถกิจ อรรถกิจยัดมาเบนจามินตรงนี้ บอลออกไปก่อนครับได้เป็นบอลของทางภูตาหลวงครับที่ทีคายุครับ ทีคายุไหลเข้าในตวัดต่อแล้วยังไงครับแม่ทีคายุได้จบด้วยแต่ว่าสุดท้ายนี่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์แล้วก็ รับใบเหลืองไปด้วยครับทางด้านเบนจามินอินทวงศ์ครับ แล้วก็ ทางฝั่งของภูตาหลวงครับขอเวลานอก ฟรีคิกเน้นเลยครับ ภูตาหลวงมาดีมากๆครับวันนี้มีสมาธิกับเกมเยอะมากครับแล้วก็ กดดันใส่นาหลวงกีฬากรุงเทพ เยอะพอสมควรครับเรียกได้ว่าฟอร์มเหลื่อมกันมาครับ ตรงนี้ครับสวัสดีทุกท่านทาง Facebook Live ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทางใหม่ของ OKANE Sport ของเรานะครับ นี่ครับกองเชียร์นาหลวงกองเชียร์ภูตาหลวงนี่มา รายงานตัวกัน ครบครันเลยนะครับ บอกว่ากัปตันนาหลวงยิงได้มีรางวัลให้ครับ กัปตันนาหลวงนะฮะ เจ้ามิกนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยนะครับ กลับมาดูกันต่อครับสัญญาณให้นักเตะทั้งสองทีมลงสนามพร้อมแล้วนะครับ เกมการแข่งขันนี่ เหลือประมาณสิบสองนาทีครับ ตัดมาตรงนี้นี่กำแพงของทางนาหลวงครับมี ธนากรรวมไปถึงเบนจามินอินทวงศ์อยู่ด้วยครับ ยืนเหลื่อมๆกันครับตรงนี้กฤตินันท์สั่งกำแพงแล้ว ดูครับ ศักดาอีกครั้งหนึ่งศักดาเลือกเสาแรกไหลไปตรงนี้พยายามตวัดต่อของยศพัฒน์ยังไม่ได้ ยศพัฒน์หุยวันครับ เปิดโด่งๆมาข้างหน้าโดนมงไว้ก่อน ตรงนี้อิทธิเชษยังไงครับชุลมุนแล้วได้ที่เบนจามินอินทวงศ์โหครับ ยิงไปติดทางด้านของยศพันธ์ออกไปครับ เป็นเตะมุมของทางด้านนาหลวง เบนจามิน เบนจามินเรียกเพื่อนมาเอาให้อรรถกิจตวัดเข้าในโดนทางด้านของยศพันธ์ไหลต่อจังหวะจะสวนก็ยังไม่ถนัดทันนีเท่าไหร่ครับโดนบล็อกไว้ก่อน นาหลวงกีฬากรุงเทพของบอลต่อครับที่อิทธิเชษจ่ายขวามาเบนจามิน เบนจามินเลี้ยงตัดยังไปไม่ได้ย้อนกลับมาก่อน ธนากรออกซ้าย แล้วอิทธิเชษคืนมาธนากรบอลไปเข้าทางยศพันธ์แล้วครับยศพันธ์เจอเบียดแย่งโดยอรรถกิจเข้าขวาสไลด์ยิงไปลูกนี้เข้ามือประกาศิษย์ประกาศิษย์มองมาข้างหน้าแล้วเปิดมาที่ว่างโดนสกัดทิ้งไปก่อน ทั้งคู่นี่พยายามเล่นเกมลุกเร็วๆเลยครับ แล้วได้สาดยาวขึ้นหน้าของประกาศิษย์โดนอรรถกิจหม่งทิ้งไว้ คิกอินของทางภูตาหลวงครับ ณัฐพลรักษาคนอยู่ที่ลูกครับ ณัฐพลย้อนมา กลับมาณัฐพลแตะหลบมาสวยแล้วข้างในมีอีกทีณัฐพลโอ้โหตรงนี้ยังไม่ผ่านไหลเข้าในไปเข้าทางอรรถกิจครับ ต่อมาให้เบนจามินขึ้นหน้าสุดท้ายลึกออกหลังไปครับ โอ้โหครับ จังหวะจบสกอร์ของนาหลวงช็อตช็อตหายไปดื้อๆเลยครับ ภูตาหลวงออกบอลมา ขึ้นหน้าจะให้กับศักดาที่ตีรถป่ามาตรงนี้โดนดักไว้ก่อน ธนากรได้บอลแล้วดึงช้าครับเล่นใกล้ๆกันก่อนพักหายใจกันที่เบนจามิน ธนากรศรีบุตรดาครับ อรรถกิจ กลับมาแล้วถ่ายซ้ายมาตรงนี้ อิทธิเชษบัง โอ้ครับเกือบไม่มิดครับ แต่ยังได้เป็นลูกคิกอินของทางนาหลวงกีฬากรุงเทพครับที่อิทธิเชษ อิทธิเชษย้อนมาให้กับทางอรรถกิจ จ่ายขวา แล้วยังไงครับธีรเดช ฝ่ายออกซ้ายคนนั้นนี่มีพื้นที่มีเวลาโดนรวบล้มลงไปครับธนากรศรีบุตรดาครับ โอ้เหลี่ยมฟุตบอลจริงๆครับลูกนี้ลากขาให้เขาสกัดแล้วได้ฟาวล์และได้ฟรีคิกในระยะได้ลุ้นประตูเลยครับ อ่าครับฟรีคิกตรงนี้ครับ มีตัวรอหัวเสาอยู่เลือกกดเองโอ้โหครับเช็ดคาน ไปฉลับกำแพงออกครับได้อีกทีหนึ่งของนาหลวงพยายามตวัดเข้าในก็ยังยิงไม่ได้ครับภควัตภควัตนี่ ยิงเข้ามีรางวัลด้วยนะอยากรู้จังเลยครับว่ารางวัลคืออะไรครับ โด่งๆของภูตาหลวงก็ยังไม่ผ่านกีตินันออกมาเล่นเองลูกนี้ยังไงดีโอ้โหครับนิ่งแต่ว่าสุดท้ายนี่โดนสกัดไว้โดยยศพันธ์ครับ คิกอินของนาหลวง ธีรเดชบุญพัฒน์ครับคืนหลังมา บอลออกซ้ายเล่นกันใหม่จังหวะปั๊มบอลกลับมาที่ธีรเดชธีรเดช จักรชากยังไม่ได้ครับถ่ายออกมาด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง บอลกลับมาที่ภัควัฒน์แล้วยัดมาครับไม่ได้ครับเจ้ามิกย้อนหลังกลับมาอีกทีหนึ่งกฤตินันปล่อยให้กับทางภัควัฒน์เล่น บอลของนาหลวงขวางมาที่ธีรเดช ธีรเดชยัดเข้าในแล้วบังจะพลิกไปข้างหน้าตรงนี้ชุลมุนแล้วได้จบด้วยครับแต่ว่าไม่เข้าไม่เข้าของทาง นาหลวงแล้วภูตาหลวงลูกนี้ดึงมาหลบสวยหนึ่งต่อหนึ่งมีตัวซ้อนไว้ได้นาหลวงมาใหม่กลับมาเล่นกันต่อที่ภาคินภาคินถ่ายออกซ้ายภาคินครับมาที่ธีรเดชธีรเดชธีรเดชโยกตัดเข้าไหนยังไปไม่ได้ย้อนกลับมาก่อน เอาครับนาหลวงกีฬากรุงเทพขึ้นมาภาคินลงยิงไปยังไม่ได้ซ้ำดาวสองก็ยังติดครับโอ้โห แม่ครับจบไม่ลงครับกินไม่ได้ครับเจอบล็อกเจอทำลายจังหวะอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โมเมนตัมย้ายมาอยู่ในฝั่งของนาหลวงกีฬากรุงเทพแล้วครับ บอลขยับกันใหม่ที่ธีรเดช ธีรเดชโยกหนึ่งจังหวะยังไปไม่ได้มองแล้วเลือกขวางสนามไปซ้าย ซ้ายได้จี้เข้าในนิดนึงครับภาคิน ออกมาตรงนี้แล้วยัดมาสุดท้ายภูตาหลวงจะไม่ให้ออกแต่ว่าออกไปแล้วครับเป็น kick in kick in ของธีรเดชไหลมาแล้วลองใส่ขวาไปโอ้โหลูกนี้ ภาคินแรงเหลือครับยิงข้ามคานไปไกลเลย ภูตาหลวงก็มี อึกอักอึกอักอยู่นะครับ เพราะว่าเจอทางด้านของ นาหลวงเจอทางด้านของนาหลวงนี่บุกเข้าใส่ เกือบเสียประตูไปด้วยตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ นาหลวงกีฬากรุงเทพครับมาใหม่ครับ ตัวผู้เล่นชุดที่สองชุดแรกลงมาครับนี่เจ้าปันปันนะครับ ออกขวามาที่อาร์ตี้